ขอให้ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยอย่างมีความสุขนะคะ
อยากให้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เข้ามาเรียนแล้วนะคะ อยากรู้อยากทำอะไรคือทำให้สุดเลยค่ะ
หาเพื่อนเยอะๆครับ connection เป็นสิ่งสำคัญครับ
ใช้ชีวิตให้สุดอยากลองอะไรลองอยากทำอะไรทำครับเพื่อให้เรารู้ว่าตัวเราเนี่ยอยากจะเป็นอะไรในอนาคตครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนมหาลัยแล้วก็ enjoy นะคะเพราะว่าอาจารย์ใจดีแล้วก็หน้าตาดีมากแล้วขอให้เกรดออกมา A
ถ้าเราตั้งใจแล้วเนี่ยเราอยากจะทำสิ่งนี้บอกอาจารย์เลยอาจารย์คะหนูอยากจะทำแบบนี้หนูไม่อยากจะทำแบบนี้เราสามารถที่จะคุยกับอาจารย์ได้อย่างเต็มที่
ถ้าติดปัญหาการเรียนตรงไหนนะคะ ก็อย่าอายที่จะถามอาจารย์ค่ะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยยินดีที่จะตอบคำถามให้กับน้องๆทุกคนค่ะ
การเรียนไม่ต้องเครียดนะคะ คือทางเรามีการปูพื้นฐานให้ค่ะ ทุกคนจะได้เริ่มต้นไปพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับน้องๆที่ว่าเอ้ยเด็กมอกรุงเทพติดหรูอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเราลองเข้ามาอยู่จริงๆแล้วสังคมเนี่ยมีหลากหลายมากๆ
ถ้ามีกิจกรรมหรืออะไรให้ทำเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบมาจอยๆกัน เพราะว่าเราจะได้มี connection แล้วก็รู้จักรุ่นพี่รุ่นเพื่อนหลายๆคนค่ะ
คือแนะนำเรื่องของการกินค่ะโรงอาหารกลางกับโรงอาหารนิเทศของเราเป็นอาหารที่ราคาค่อนข้างถูกแล้วก็อร่อยค่ะ
ก็ขอให้น้องๆ สนุกกับกิจกรรมตอนปี1เป็นเฟรชชี่ใสๆน่ารักน่ารักนะคะ สนุก enjoy กับการเรียนค่ะ
ม.กรุงเทพเป็นม.ที่น้องจะได้ปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ครับ